เจ้าเฮาห่อเนาะ ตองเขียวนี่ตองเหลืองมาละ สุกมาละ เนี่ยเอาออกไปพ่องละ
เนี่ย อันเดียวที่ถอด
อันนี้เครื่องห่อนึ่งครับ มีข่า ตะไคร้ หอมแดง หอมเตียมนะครับ กะปินะครับ อันนี้เขาจะโม่แล้วครับ ตอนนี้จะเริ่มโม่แล้วครับ เครื่องห่อนึ่งจิ๊นควาย โม่พริกห่อนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อย พริกห่อนึ่งครับ แล้วก็เตรียมตองไว้ห่อนึ่งครับ เจ็ดตองก่อน เริ่มเจ็ดตอง เด็ดตอง เตรียมไว้ห่อนึ่ง หรือห่อหมกนะครับ ตอนนี้ก็เอาพริกลงไปคั่วกับน้ำมันนะครับ จะทำห่อนึ่ง จิ๊นใส่หมูลงไปครับ มีหน่อไม้ดองด้วยนะครับ ใส่ห่อนึ่งหรือห่อหมกนะครับ ใส่หน่อไม้ดองลงไปคั่วตวยจิ๊นครับ เราก็จะไปห่อกับตอง เติมผงชูรสลงไป ให้มีความรสชาติ มีความกลมกล่อม ใส่ไป มีผักชีฝรั่งตวย ใส่ไป ทุกอย่างน่ะเป๋นสมุนไพรทั้งนั้น เดี๋ยวก็ได้ตี้โพดลงมา ตอนนี้ก็สุกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับ ตักใส่กะละมัง เดี๋ยวเราก็จะมาห่อกับตองกล้วยเอ็มกำนะครับ หลายขั้นตอน หลายขั้นตอนนะ เตรียมห่อครับ ตอนนี้ก็มีลูกโดดหรือพริกกะแต้นะครับ โรยตังหน้านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มห่อกั๋นแล้วครับ นี่ นี่ห่อแล้วก็เป๋นอย่างอี้นะครับ ห่อนึ่งนะครับ นี่ห่อได้เต็มไหซึ้งแล้วครับนี่
แขกนัดเห็นแล้ว แล้วของแม่มัน
อันนึ่งนะครับ ปิดฝาซึ้ง ห่อนึ่ง นี่สุกเรียบร้อยครับปี้น้องนี่ นี่ครับ แกะกิ๋นข้างในได้เลย ห่อนึ่ง เจ้าเฮาห่อเนาะ ตองเขียวนี่ตองเหลืองมาละ สุกมาละ เนี่ยเอาออกไปพ่องละ
เนี่ย เป๋นอันเดียวตี้ทอด
นี่ปลาทู ปลาทู ปลาทู ก็เป๋นขายมาแล้ว ขาย
นี่อย่างอ่ะ